ดังนั้นนี่ก็ถือว่าเป็นระเบียบโลกใหม่ที่สหรัฐเลือกที่จะเดินทางนี้ใช่ไหมคะอาจารย์คะ
ใช่ครับระเบียบโลกใหม่เนี่ยมันมีลักษณะที่สำคัญมาก อเมริกามีการเปลี่ยนแปลงนโยบายใหม่เป็นนโยบายกลับไปสู่สองร้อยปีคือนโยบายมอนโรที่เกิดขึ้นหนึ่งแปดสองสามก็คือบอกทางด้านยุโรปว่าคุณอย่ามายุ่งกับผมนะครับและอย่ามายุ่งกับใน Western Hemisphere ในเขตนี้ซึ่งหมายถึงตัวอเมริกาและละตินอเมริกาเพื่ออะไรครับเพื่อผมจะได้ขยายอิทธิพลเพราะฉะนั้นพูดง่ายเป็นอันเดียวกับที่เขาประกาศวันที่ห้า เดือนที่แล้วนะนโยบายก็คือขยายอิทธิพลของอเมริกาในลาตินอเมริกาจะเล่นงานศัตรูนะครับที่ไม่เป็นมิตรโดยเฉพาะรัฐบาลฝ่ายซ้ายนะครับหลายประเทศนะครับ ตอนนี้ก็ลดลงไปบ้างชิลีก็ไปกลายฝ่ายขวาแล้วก็อะไรครับสนับสนุนรัฐบาลที่สนับสนุนเขาอย่างดูเรื่องของมิไลมาเตียวของอะไรครับอาร์เจนตินาเพราะอันนี้เป็นส่วนหนึ่งที่เห็นได้ชัดกับอันที่สองต้องการที่จะอะไรครับลดเรื่องเรื่องของกำจัดอิทธิพลของประเทศมหาอำนาจในละตินอเมริกาหนึ่งในนั้นก็คือจีนที่เข้าไปอยู่ในนั้นรวมทั้งด้านรัสเซียด้วยอันนี้ก็เป็นการเปลี่ยนแปลงนโยบายของโลกในส่วนหนึ่งของนโยบายต่างประเทศของอเมริกา